นี่คือลิต้า พี่จะขอให้มาเป็นเมียพี่อีกคนหนึ่ง เอ่อ นี่คือ
อ๋อ ลืมบอกไปนะคะ ว่าตั้งแต่วันนี้ไปท็อปจะมาเป็นผัวฮันนี่อีกคนนึงค่ะ ใบไม้เยอะจังเลย เก็บทั้งวันก็ไม่หมด พี่ชวินกลับมาแล้วเหรอคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเหรอคะ
ฮันนี่ นี่คือลิต้า พี่จะขอให้มาเป็นเมียพี่อีกคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เป็นเมียอีกคนนึง หมายความว่ายังไงคะ
พี่เปิดใจคุยกับฮันนี่เลยแล้วกันนะ พี่จะให้ฮันนี่อ่ะเป็นเมียคนที่หนึ่ง ส่วนลิต้าเนี่ยเป็นเมียคนที่สอง เราสามคนจะอยู่ด้วยกันสามคนในบ้านหลังนี้
พี่ชวินทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
ฮันนี่ ฮันนี่ฟังพี่นะ โลกปัจจุบันน่ะมันไปถึงไหนกันแล้ว ฮันนี่มัวแต่ทำตัวเป็นคนหัวโบราณแบบนี้ไม่ได้นะ มันไม่ทันยุคไม่ทันสมัย เดี๋ยวก็ล้าหลังเพื่อนหรอก
พี่ทำแบบนี้ พี่กำลังนอกใจฮันนี่อยู่นะ
ไม่ใช่นะฮันนี่ นี่พี่บริสุทธิ์ใจ พี่เปิดใจคุยกับฮันนี่นะ ฮันนี่ฟังดีๆนะ เพื่อนพี่แต่ละคนเนี่ย ก็ก็มีเมียน้อย คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม แล้วเขาก็ปิดบังเมีย แต่พี่จริงใจกับฮันนี่ขนาดไหน มีอะไรพี่ก็บอกกับฮันนี่ตรงๆ ไม่รู้ล่ะ เราจะอยู่ด้วยกันสามคนในบ้านหลังนี้ พี่จะให้เวลากับฮันนี่ในวันที่ขึ้นต้นด้วยเลขคี่ ส่วนลิต้า พี่จะให้เวลาเธอในวันที่ขึ้นต้นด้วยเลขคู่ เอาน่าไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยวก็ทำใจได้ เดี๋ยวมันก็ชินเองแหละ อยู่ด้วยกันไปเดี๋ยวมันก็รักกันเอง เอาตามนั้นนะ
พี่ชวินคิดดีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ และฮันนี่จำไว้เลยนะ ลูกผู้ชายอย่างพี่เนี่ย กล้าทำแล้วก็กล้ารับ พี่ก็เลยมาบอกกับฮันนี่ตรงๆ
ขอบคุณนะคะพี่ฮันนี่ ลิต้าสัญญานะคะ ว่าลิต้าจะเป็นเมียที่ดีของพี่ชวิน แล้วก็เป็นน้องที่ดีของพี่ฮันนี่ค่ะ ยังไงลิต้าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
จ้ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรานะ กลับมากันก็ดีแล้วฮันนี่ทำกับข้าวไว้หลังบ้านอ่ะ เดี๋ยวเราสามคนไปกินด้วยกันนะ เดี๋ยวขอไปเตรียมก่อน
เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าเมียพี่จะต้องเข้าใจ ไปเข้าบ้านเรากัน
ขนม
อืมนี่ อืมกรอบมากเลยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อืม
อื้อหือ พี่ชวินน้องลิต้าทำอะไรกันอยู่คะหวานแหววเชียว
กำลังกินขนมกันอยู่อ่ะกินด้วยกันไหม
ไม่ละค่ะพอดีว่าต้องออกไปหาเพื่อนหน่อยอะค่ะ
ถึงว่าแต่งตัวสวยขนาดนี้ แล้วจะไปไหนเนี่ย
ก็ไปหาเพื่อนนิดหน่อยมีนัดไม่ได้เจอกันนานแล้วนี่น้องลิต้า วันนี้เนี่ยเป็นวันคู่จะมัวนั่งอยู่ตรงโซฟาทำไม ขึ้นไปนั่งจูจีกันบนห้องสิพี่ทำความสะอาดห้องเรียบร้อยเปิดแอร์เย็นเจี๊ยบ
ตั้งแต่กลางวันเลยเหรอคะ
อุ๊ย ก็ดีนะสิกลางวันนั่นแหละแสงสว่างมันเห็นก็แบบ
ฮันนี่พูดอะไรพี่เขินนะ
เขินเป็นเหรอคะ
เดี๋ยว
เอาเอาเอาเถอะนะฮันนี่ให้เวลาสักห้าหกชั่วโมงเดี๋ยวฮันนี่จะกลับมานะคะ
อ่ะเดี๋ยวฮันนี่ ไปแบบเนี้ยแล้ว มีเงินติดไม้ติดมือไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็มีนิดหน่อยอะค่ะ
เมียพี่น่ารักขนาดเนี้ยรอแป๊บ ไม่น่าจะพอ เอาแบบนี้แล้วกัน ในเนี้ยมีอยู่สองแสน ฮันนี่รูดได้เต็มที่เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วไม่ต้องรีบกลับก็ได้
ไม่รีบกลับหรอกค่ะ
เป็นไงเมียพี่ใจดีไหม เมียพี่ก็จัดห้องไว้ให้แล้วอ่ะ เราขึ้นไปข้างบนกันเถอะ
อืมไม่ได้อะค่ะวันนี้เมนมา
ฮ่า อะไรอีกเนี่ยเมนมาตลอดเลยอ่ะ
กินมะม่วงดีกว่านะคะ เดี๋ยวป้อนมะม่วง
อะไรวะพี่ขอเรากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยได้เมนมาตลอดเลย
อืมเดี๋ยวรอเมนหายเดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่เลยค่ะ กินมะม่วงไปก่อนอ้าว
ผู้หญิงมีเมนสามสิบวันได้ไงวะ
พี่ชวิน
อ้าวฮันนี่ กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วค่ะ
อ้าวแล้ว ผู้ชายคนนี้คือใครเหรอ
อ๋อคนนี้คือท็อปค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมท็อปนะครับ เป็นเจ้าของโรงงาน แล้วก็ชอบเปย์ผู้หญิงสวยๆโดยเฉพาะคนสวยๆอย่างคุณฮันนี่อะครับ
เอ่อ นี่คือ
อ๋อ ลืมบอกไปนะคะว่าตั้งแต่วันนี้ไปท็อปจะมาเป็นผัวฮันนี่อีกคนนึงค่ะ
ไม่ได้นะฮันนี่ ฮันนี่จะทำแบบนั้นไม่ได้นะฮันนี่เป็นผู้หญิงทำแบบนี้ไม่เหมาะสมอ่ะ
พี่ชวินคะฮันนี่คุยกับท็อปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าคู่ของพี่เนี่ยจะใช้ห้องได้วันคู่ส่วนคู่ของเราเนี่ยจะใช้ห้องได้วันคี่พี่ชวินคะอย่าเห็นแก่ตัวไปไหนเลยค่ะนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วคะผู้หญิงจะมีผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยมันก็เชยเกินไปนี่ยกตัวอย่างเพื่อนของฮันนี่นะคะมีตั้งหลายผัวมีตั้งหลายเมียบางคนเนี่ยไปเที่ยวอาบอบนวดเขายังไม่บอกผัวบอกเมียเขาเลยค่ะแต่ฮันนี่จริงใจกับพี่มากเพราะว่าฮันนี่รักพี่มากๆเลยจะมีผู้ชายอีกคนนึงฮันนี่ก็พามาแนะนำให้พี่รู้จักไงล่ะคะ โอ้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 พี่ชวินไม่ค่ะอย่าร้องนะคะเดี๋ยวก็ทำใจได้
ไม่ได้ ฮันนี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะไปคุยกัน
อ๋อ พี่ชวินคะแหมพี่พี่ชวินก็ต้องลองดูสิว่าฮันนี่สวยขนาดไหน perfect ขนาดไหนจะให้มีผัวคนเดียวเป็นพี่ชวินเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ได้ มานี่เลย
อ๋อพี่ชวิน
มานี่
เดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมานะคะท็อป โอ๊ยปล่อยปล่อยปล่อยโอ๊ยเจ็บ
มานี่มามานี่เลยนะ ฮันนี่ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ทำอะไรคะ
ไอ้ผู้ชายคนนั้นคือใคร
คือใครอะไรฮันนี่ก็บอกไปแล้วว่าท็อปเป็นผัวของฮันนี่อีกคนนึง
ไม่ได้ฮันนี่ทำแบบนี้ไม่ได้ ฮันนี่เป็นผู้หญิงรู้ถึงไหนมันอายถึงนั่น
อายทำไมทำไมต้องอายที่พี่ชวินมีเมียอีกคนนึงพี่ชวินยังไม่อายเลย
ก็พี่เป็นผู้ชาย
แล้วยังไงเป็นผู้ชายแล้วเห็นแก่ตัวได้อย่างนั้นเหรอ พี่ชวินคะเวลาพี่ทำอะไรเคยนึกถึงจิตใจของฮันนี่บ้างไหม คิดว่าฮันนี่โอเคเหรอ ฮันนี่ไม่โอเคตั้งแต่พี่พาผู้หญิงคนนั้นเข้ามาในบ้านแล้ว ต้องมากินข้าวร่วมกันใช้ห้องนอนร่วมกันทำกิจกรรมในบ้านร่วมกันคิดว่าฮันนี่โอเคเหรอ ขนาดวันนี้ฮันนี่พาท็อปเข้ามาพี่ยังไม่โอเคเลยใช่ไหม นั่นไง ออกอาการเลย
ไม่ได้มีอาการเว้ย
พี่ชวินคะ ที่ผ่านมาเนี่ยพี่คิดว่าฮันนี่ไม่รู้เหรอว่าพี่ทำอะไรไว้บ้าง อีแนนบ้านอยู่ท้ายซอยแหม คอยไปรับไปส่งกันคิดว่าไม่เห็นเหรอ อีขวัญอีก ที่อยู่ตึกตรงข้ามอะ ไปกินข้าวด้วยกัน <laughs> และอีโอลิฟอีกอะ แหมเปย์เงินให้มันเป็นแสนคิดว่าฮันนี่ไม่รู้เหรอ
นี่ฮันนี่รู้ทุกเรื่องเลยเหรอ
รู้หมดแหละแค่ไม่พูดฮันนี่ไม่ได้โง่ พี่นี่มันเลวมาก เป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวมากๆไม่รู้จักพอ พี่ชวินคะ ต่อไปนี้เนี่ย เราเลิกกัน
ฮันนี่ ไม่เลิกนะ พี่ขอโทษนะ ให้โอกาสพี่อีกครั้งได้ไหมอะ
ไม่ค่ะ โอกาสสำหรับพี่เนี่ยมันมีให้เยอะเกินไปละ
เออ โอเคกันหรือเปล่าครับ
โอเคบ้านมึงสิ จะโอเคอะไรล่ะ นี่คุณ นี่คุณครับ คุณมายุ่งกับ เมียของคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่เมียของผมนะครับผมรักมากครับ ถ้าคุณคุณทำแบบนี้ดูสิเมียผมจะทิ้งผมไปแล้วนะ
ก็ดีแล้วนี่คะคนแบบพี่อ่ะก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
เอา ทำไมพูดแบบนี้ลิต้า
พี่ชวินคะลิต้ามีเรื่องจะบอก คือ ลิต้าไม่เลือกพี่แล้วอะค่ะลิต้าเจอคนใหม่แล้ว พี่ท็อป
เออ คือว่าเมื่อกี้อ่ะผมมองตากันแล้วก็รู้สึก ปิ๊งปังปิ๊งปังกันนะครับ ฮันนี่จ๊ะ ผมว่าผมไม่เหมาะกับคุณฮันนี่หรอกนะ ผมขออนุญาตไปคบกับคุณลีต้านะครับ
ได้เหรอ
รักกันให้นานๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ลิต้า
พี่ชวินคะ
เออ
แล้วหลังจากวันนี้ไปเนี่ยเก็บเสื้อผ้าแล้วออกจากบ้านของฮันนี่ไปเลย
ฮันนี่ ลิต้ามันไม่เอาพี่แล้วอะ ทางโล่งแล้วอะ ต่อจากนี้ไปก็เหลือ
พอเถอะค่ะ ให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าไม่เก็บเสื้อผ้าออกไปนะแจ้งความ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ต้องใช้กำลังใช่ไหม
ถ้าพี่ ถ้าพี่ออกจากบ้านนี้แล้วพี่จะอยู่ที่ไหนอะ
อีเลว
ฮันนี่
อืม นี่พวกแกสองคน ฉันน่ะต้องขอบใจพวกแกมากเลยนะที่ช่วยเหลือฉันน่ะ พวกแกเป็นเพื่อนรักที่ดีที่สุดของฉัน เป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่อนุบาลจนถึงตอนนี้ สุดยอด นี่ก็เป็นเพราะแผนของแกเลยเนี่ย ไม่อย่างนั้นอ่ะ ฉันก็ยังต้องทนอยู่กับไอ้ผู้ชายชั่วๆเร็วๆแบบนั้นอ่ะ
รู้ไหมผัวมันนะมือไวยังกับปลาหมึกดีนะที่ฉันไหวตัวทันก็เลยรอดมาได้จนถึงทุกวันเนี่ย แล้วแกเป็นไงบ้างนางทอฟฟี่
โอ้ยเกือบแย่เลยเพื่อนสาว วางแผนเองก็ต้องมาผิดแผนเอง แถมยังให้ฉันมานั่งแอปแมนเป็นผู้ชายมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับชะนีอย่างแกอีกอะอุ้ยขนลุก แล้วนี่แกจะเอายังไงต่อไปอะ
ฉันก็ยังไม่ได้วางแผนเลยว่าจะเอายังไงต่อ แต่ฉันก็สัญญากับตัวเองไว้แล้วนะ ว่าถ้าฉันจะมีผัวอีกทีเนี่ย ฉันจะไม่เอาผู้ชายเจ้าชู้ชั่วๆเร็วๆแบบไอ้ชวินเด็ดขาด ช่างมันเถอะ เรื่องร้ายๆมันก็ผ่านไปแล้ว พวกเรามาฉลองชนแก้วกันเย้
ฉลองจ้า เย้